ปลด แบมไพลิน มิสแกรนด์ระนอง 2024 กะทันหัน ปลด แบมไพลิน มิสแกรนด์ระนอง 2024 กะทันหัน ทำเอาแฟนนางงามต่างช็อกไปตามๆกัน เมื่อเฟซบุ๊กของนิวนิธิปองตำแหน่ง PD มิสแกรนด์ระนองโพสต์ข้อความแจ้งถึงเรื่องการปลด แบมไพลิน นักร้องสาวมิสแกรนด์ระนอง 2024 ฟ้าผ่า ปลดมิสแกรนด์ระนอง 2024 ในครั้งนี้นั้นซึ่งทางด้าน PD มิสแกรนด์ระนองได้ระบุข้อความว่า ผมในนาม PD มิสแกรนด์ระนองขอแถลงข่าวเรื่องการปลดแบมไพลินจากตำแหน่งมิสแกรนด์ระนองในวันที่ 30 มกราคมนี้ เนื่องด้วยขณะนี้ผมทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศ และมีเรื่องเอกสารสัญญาที่ต้องตกลงกับน้องยังไงจะรีบแจ้งให้นะครับ PD มิสแกรนด์ระนองระบุในโพสต์ ขณะที่แฟนนางงามหลายคนที่สงสัยว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร หลายคนมองว่าน่าเสียดายเพราะแบมไพลิน สวยมาก มีความสามารถครบ และคาดว่าจะได้มงมิสแกรนด์ปีนี้ ซึ่งประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นต้องรอให้ทาง PD มิสแกรนด์ระนองและแบมมาแถลงข่าวชี้แจงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังจากมีข่าวการปลดแบมไพลินมิสแกรนด์ระนองออกจากตำแหน่งทางด้านแบม ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวซึ่งได้โพสต์แค่รูป อีโมจิหัวใจสีขาวเท่านั้น ขณะที่แฟนคลับได้ออกมาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง